สวัสดีแฟนๆ YouTube Channel ดรชัวร์ฮะ รวมถึงผู้ติดตาม Facebook บ่อยากพากย์ วันนี้มีคลิปจากรายการชกมวยที่ประเทศกัมพูชาฮะ ซึ่งเป็นการพบกันระหว่างนักชกไทยและนักชกกัมพูชา มุมแดงจากประเทศกัมพูชาฮะ เชิงละไว ปะทะนักชกมุมน้ำเงินจากประเทศไทยฮะ แซมมี่บัญชาเมฆ
Round 1.
ไฟนี้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน ปี 2566 นะฮะ
ទី1 បង្គោល ក្រហមឈឿង ល្បី
คู่นี้ชกกันในพิกัดน้ำหนัก 71 กิโลกรัมกำหนด 3 ยกยกละ
បង្គោល ខៀវសា មីបាន ឆមេ
3 นาทีในกติกามวยเขมร
ប ាទ ទស្សនាដូចតទៅ
ก็กำลังร้อนวิชาล่ะฮะ
ទាត់ ឆ្វេងពី សា មី
เชิงละไว ก็เพิ่งได้เหรียญทองมาหมาดๆนะฮะนักชกซีเกมซะด้วยคนนี้
ធាក់ មួយពីរទាត់ ស្ដាំពី សាមី ឆ្វេងរបស់សាមី
เคยเจอกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะฮะในช่วงเดือนเมษายนปีเดียวกัน
អាយ យ កែរបស់ ជឿងល្បី អត់ចំទេ
ไฟนั้นแซมมี่
បាទទាត់ ឆ្វេងពី សាមី ទាត់ ឆ្វេងពីជើង ល្បី
ไล่หวดจนยางแตกในยกที่ 4ฮะ ไปต่อไม่ได้จริงๆฮะ
បាទ ទាត់ស្ដាំ ពីជើងល្បី
เชิงละไว หลังจากนั้นไปแข่งซีเกมได้เหรียญมาก็ร้อนวิชาแล้วฮะอยากขอล้างตา
ទាត់ ឆ្វេងរបស់ សាមី ឆ្វេង របស់សា មី បាទ
แซมมี่
លុកឆ្វេងថែម ស្ដាំពីជើង ល្បី
หวดล่างไป หมัดขวาเข้ามาเตะล่างคืนฮะแซมมี่
ទាត់ជើង ក្រោមពី សាមី ធាក់ឆ្វេង របស់ជើង ល្បី
เดินเบียดโอ้ยอาจจะบวกใช่ไหม
ឆ្វេងរបស់សាមីទាត់ក្រោមពីសាមី
ต่อยหมัดเตะล่างฮะแซมมี่อุ้ยหมัด 1-2 เชิงละไวแม่สูงกว่าฮะ
បាទ លុកឆ្វេងបោះ ស្ដាំ ពីជើង ល្បី អូយ ទាត់ ក្រោមពី សាមីលុក ឆ្វេង
สูงกว่ายาวกว่าแม่ขอสาวหมัด
បាទធាក់ឆ្វេង ពីជើង ល្បី ធាក់ស្ដាំ សងរបស់
อุ้ยถีบซ้ายเข้ามาฮะเชิงละไวเอาถีบเอาเฉียวฮะแม่อุ้ยหมัดซ้ายเอาโดนศอกขวาฮะจากเชิงละไวแม่
សាមី បាទ ទស្សនា ទាត់ក្រោមពី ល្បី
เตะล่างเอาเตะล่างคืนก็เฉียวฮะแซมมี่
អូយ ធាក់កាត់ស្ដាំ ពីជើងល្បី
อุ้ย ถีบขวาเชิงละไว
បាទ
เอาปาศอกขวาออกมาเชิงละไวแม่
បាទធាក់ មួយ ពីល្បី ទាត់ ក្រោមពី សាមី បោះមួយ ដៃឆ្វេង របស់ សាមី
อุ้ยเตะล่างอะแซมมี่หมัดซ้ายเอาโดนหมัดซ้ายคืนจากเชิงละไวเช่นกันฮะ
បាទ
เดินเบียดยับเอาเตะล่างฮะเตะล่างเฉียวไปเอาโดนแข้งขวา
ទាត់ ស្ដាំពី សាមី ទាត់ ស្ដាំពីជើង ល្បី ធាក់ ឆ្វេងរប ស់ជើង ល្បី
เชิงละไวแม่พยายามถีบสกัดเอาไว้แซมมี่ก็เดินเบียดเอาโดนยับซ้ายเตะขวา
ទាត់ស្ដាំ ពីជើង ល្បី ធាក់ឆ្វេងពី ជើងល្បី មួយដៃ ឆ្វេង របស់សាមី ទាត់ស្ដាំ ពីសាមីមួយដៃ ពីសាមី
เชิงละไวเอาถีบถีบเอาโดนต่อยลำตัวจากแซมมี่เอาเตะล่างแซมมี่ต่อยซ้ายต่อยขวาลำตัวแม่
បាទទស្សនា ជាបន្ត ទៀត
หมัด 1-2 พยายามต่อยเปิดทางออกมาฮะเชิงละไว
ទាត់ ក្រោម មួយដៃ ឆ្វេងរបស់
เตะล่างต่อยซ้ายฮะแซมมี่
សាមី បាទឆ្វេងស្ដាំរបស់ សាមី
ต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวา
មួយដៃស្ដាំ សាមីអូ
หมัดซ้ายต่อยขวาเอาหล่นแล้วโอ
យអូយយ៉ាង ម៉េច ដែរ
้ย
ស
เชิงละไวโ
1
បាទ
2
อ้ย
3
โอ้โดนกดหมัดขวาเข้าคางเต็มๆนะโอ้หน้าคว่ำฮะ
4 5 6
បាទ
7 8 បុក
แข็งหน้าดูฮะ
បុក
ยังลุกขึ้นมาได้นะฮะเชิงละไว
បាទ ទស្សនាជា បន្តទៀត
បន្ត
กรรมการให้ชกต่อฮะแซมมี่เดินเบียดอุ้ยปาหมัดขวาออกมาเตะล่างเอาหล่นอีกทีฮะโอ
បាទ តាម របស់ ជើង ល្បីអូ យ
ដូស
้ย
1
เชิงละไวเอาออกอาการเอา
2 3
បាទយ៉ាងណាទៅឲ្យ ល្បី
เกี่ยวเชือกไว้แล้วฮะ
5
បាទ
6
นี่มองพี่เลี้ยงแล้วนะฮะ
2
បាទលោក ញ៉ាក
8
อาการยางแตกชัดเจนนะ
ដាលសូម រាប់នៅទឹកទី 1
อ๋อกรรมการให้ชกต่ออีกที
ប្រកួត បន្ត
ធាក់ស្ដាំរបស់ សាមី
อุ้ยถีบยอดอกฮะแซมมี่
ធាក់ឆ្វេង ពីជើង ល្បី
โยกรอเอาโดนถีบซ้ายถีบซ้ายเอาเตะล่างคืนนะแซมมี่อุ้ยปาศอกขวาออกมาเตะล่าง
ទាត់ ជើងក្រោយ របស់ សាមី កែរបស់ ល្បី បាទ កែ ល្បី
พยายามจะเล่นศอกฮะเชิงละเอาเตะซ้ายสูง
បាទ ទាត់ឆ្វេងពី ល្បី អូយធាក់ ស្ដាំពី ល្បី
แซมมี่ยังเดินเบียดอะไม่สนแล้วฮะอาวุธยาวยาวเท่าไหร่ก็ไม่กลัว
កែរបស់ ល្បី បាទ
เดินเบียดเข้าหาแซมมี่โอ้ยศอกขวาเชิงละไวแม่
អេ ជង្គង់ របស់សា មី បាទ
หมัดขวาพยายามจิ้มเอาเตะล่างเตะล่างเฉียวเอาจะเตะสูงก็โดนแซมมี่จับยกเทฮะ
ទាត់ស្ដាំ ពី ជើងល្បី អូយដួល ដែរ បាទ ទស្សនាជា បន្តទៀត
การให้ชกต่อ แม่อุ้ยศอกขวาเอาเตะล่างเฉียวฮะแซมมี่เดินเบียดเอาสับล่างไปอีกทีโอ้
កែងរបស់ល្វី អត់ចាំ គោលដៅ ទាត់ ឆ្វេងពី ជើងល្វីទាត់ ជើងក្រោម ពីសា មី អូយ
ย
បាទយ៉ាងណាទៅឲ្យជើង ល្វី
<laughs> ยางแตก
បាទ ទស្សនា បន្ត
หรือไม่ อีกทีหรือไม่นะไฟนี้
ទាត់ ឆ្វេងរបស់សាមី
เตะล่างฮะแซมมี่เอาเตะล่างเฉียวเอาโดนก้านคอฮะแซมมี่อุ้ยเชิงละไว
ទាត់ស្ដាំ ទាត់ស្ដាំ តពី ល្វី បាទ កែងរបស់ ជើង ល្វី
อ้าวเริ่มมีอาการฮะแซมมี่เอาโยกหลอกโยกหลอกเตะล่างฮะเตะล่างเอาหมัดซ้ายฮะโอ้โห
អូ យ អត់ ទេ
อาซาฮะโอ้โห
បាទឥឡូវនេះ
ต่อยเสร็จเบ่งกล้ามโชว์เลยฮะแซมมี่
បាទ លោកអាជ្ញាកដាលបាន បញ្ចប់ ការប្រកួតទៅហើយ
โอ้โหดูหน้าพี่แกฮะ
បាទទី 1
เอากึ่งกล้ามมา
ថ្ងៃនេះ
ជើង ល្វី
បាទ
โอ้โห
ឥឡូវនេះយើងឃើញហើយ ការប្រកួត ទឹកទី1ទេសម បាទជាស្រ័យជឿងល្វីមិនអាច បន្ត ការប្រកួត
นี่ฮะจังหวะนี้ ต่อยซ้าย กดขวาเข้าเต็มๆฮะ
យ៉ាងណាឈ្នះ ចាញ់គឺជា កីឡា
แม่ล่นฮะ เชิงละไว
បាទអូហូយបាទមិនធម្មតាយ៉ាងណាយើង បានឃើញពីការ ខិតខំ ប្រឹងប្រែង របស់
ปาหมัดออกมาปาหมัดออกมาสับไปที่ขาฮะแม่
ជឿង ល្វី បាទ
ล่นอีกทีฮะ
បាទនេះរូបភាពបង្ហាញ ជូន ការប្រកួត
อุ้ย แม่ศ
បាទ
อกเข้ามานี่น่ากลัวฮะเชิงละไวนี่นะอุ้ยเตะล่างเข้าไปทีกระโดดหยงเลยฮะ
បាទ ទី1 តែប៉ុណ្ណោះ
นี่สุดท้ายฮะอุ้ยหมัดซ้ายฮะ
បាទ ឥឡូវនេះលោក គ្រូពេទ្យ កំពុងតែ ពិនិត្យនេះរូបភាពបង្ហាញ ជូន
แม่กึ่งฮุกกึ่งตบนะฮะ
បាទ ការប្រកួតបាញ់មិញរវាងជើង ល្វីនិង សាមី បានចមេក
เนี่ยเตะล่าง อุ้ยตบเข้าหน้าฮะ
បាទ នេះមួយដៃឆ្វេងត្រង់នេះធ្វើឲ្យ ជើងល្វី
โอ้โห นี่ฮะเตะ
បាទគឺអស់ចំហតែម្ដង
มาฮะ
អូហូយបាទនេះ រូបភាព បង្ហាញជូន បងប្អូន
เหมือนจะเตะฮะล็อกปั้งเข้าไป
បាទបាទនេះ បាទត្រង់ចំណុច នេះហើយបាទ បងប្អូន ប្រិយមិត្ត ទស្សនិកជន
ก้นจำเบ้าฮะ บ้านผมเอื้อนก้นขี่ทางครับ ลมจังสิ
បាទ ឥឡូវនេះការប្រកួតក៏បានបញ្ចប់បាទលោកអាជ្ញាកណ្ដាលបាន បញ្ចប់
ทีนี้ก็ว้าวุ่นกันใหญ่แหละฮะข้างล่าง
ការប្រកួត នៅ ត្រឹមទឹកទី1តែប៉ុណ្ណោះបាទយ៉ាងណា យើងចូលរួមសោកស្ដាយ សម្រាប់ជើង ល្វីបាទចូលរួមអបអរសម្រាប់ សាមី កីឡា មានឈ្នះ មានចាញ់ឈ្នះចាញ់គឺជា កីឡា កីឡាគឺជាការប្រកួត
เชียงละไว้จะล้างตานะฮะ กลับโดนยับแขนสักงั้นฮะ แต่มีบัญชาเมฆ เอาชนะไปได้ในยกแรกนะฮะ
សាកល្បង បច្ចេកទេស និងបច្ចេកទេស
ผลงานดีเช่นเคยฮะ
បាទ
បង្គោល ខៀវឈ្នះ បង្គោលក្រហម ដោយ បង្គោលក្រហមសន្លប់ក្នុងទឹកទី1។
បាទ ឥឡូវនេះ បង្គោល ខៀវ បាទគឺសាមីបានឆាមេ។